เอาเลยครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องBosChooอีกแล้ว สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ เราอยู่กับ The Mimic Book 2 Chapter 2 นะครับ ในชื่อ book ว่า Jealousy นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาแชร์เทคนิคในการผ่านด่านซ่อนแอบนะครับ แล้วก็หากระดาษครับกับน้อง Chihiro Amano นะครับ แล้วก็แม่ของเขานะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องกันเลยแล้วกันนะครับ ไปเดินไปหาเลย ไหนอยู่ไหนออกมาแล้วนะครับ เทคนิคสำหรับด่านนี้เนี่ยเวลาเราตามหาน้องนะครับ มันจะยากนิดนึง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใส่หูฟัง เราจะแยกไม่ออกว่าฝั่งไหนฝั่งซ้ายฝั่งไหนฝั่งขวานะครับ ด่านนี้ทิศทางเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าทิศทางของเสียงเนี่ยจะบ่งบอกว่า น้อง Chihiro อยู่ฝั่งไหนนะครับ แล้วก็บ่งบอกถึงแม่ของเขาด้วยนะครับเดี๋ยวเราแอบก่อนแล้วกัน ตอนนี้แม่มานะครับ วิธีการสังเกตว่าแม่เขาใกล้มาหรือยังนะครับให้ดูวิธีการสังเกตของแม่ก่อนแล้วกัน ถ้าสมมติว่าอยากสังเกตว่าแม่มาหรือยังนะครับ ให้เราฟังเสียงดีๆ มันจะมีเสียงคล้ายๆกับนาฬิกาเดินนะครับ มันไม่ใช่เสียงนาฬิกานะ แต่มันเป็นเสียงของหุ่นแม่มันนะครับกำลังเดินล่าเราอยู่นะครับ ให้เราฟังดีๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเสียงแก๊กแก๊กแก๊กมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆเนี่ยก็ให้ระวังตัวไว้นะครับ วิธีการผ่านด่านนี้เนี่ยมันไม่ยากมาก แต่ว่าวิธีการเดินเนี่ยเดินหาตู้ไว้ก่อนดีกว่า ถ้าสมมติว่าเราเลือกที่จะออกจากตู้นี้ปุ๊บแล้วเราจะเดินไปที่อื่นเนี่ยเราเดินปุ๊บเรามองหาตู้โอเคมีตู้นั้นแหละนะครับ ให้มองหาตู้ไว้ก่อนเลยนะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องมากังวลว่าเฮ้ยเราจะไปแอบที่ไหนนะครับเห็นไหมเดินมาแล้ว พอเขาเดินมาแล้วเขาไล่เราแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเดินไปแอบที่ไหนนะครับโอเค เดี๋ยวเรื่องการแอบแม่เนี่ยน่าจะไม่ยากแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปแอบก่อนแล้วกันเขาจะเดินผ่านแล้ว ไม่มาสักทีไม่เป็นไรออกมาก่อนนะครับ ส่วนเทคนิคในการฟังเสียงจริงๆอ่ะเสียงของคุรายามิเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคือเราสามารถฟังแล้วก็แยกแยะทิศทางได้นะครับ ใครที่ไม่ได้ใช้หูฟังเนี่ยก็ลำบากอยู่นะครับ ก็คือมันจะแยกแยะไม่ออกนะครับ ส่วนใครใช้หูฟังก็ยินดีด้วยนะครับ เอาจริงๆไปหาหูฟังมาใส่ให้มันจบๆซะนะ แล้วก็อ่ะสมมติว่าเราใส่หูฟังแล้วนะครับ เราก็พยายาม หันซ้ายก่อนก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราได้ยินเสียงฝั่งซ้ายเยอะกว่าแสดงว่ามันไม่ได้อยู่ฝั่งซ้ายเราแล้วให้เราหันไปเรื่อยๆ ให้เสียงขวากับซ้ายเนี่ยเท่ากันนะครับอ่ะสมมติว่าผมได้ยินเสียงน้องเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าซ้ายกับขวาเนี่ยเสียงของน้องออกเท่ากันโอเคเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเรื่อยๆนะ เหมือนเดิมนะครับ เราจะต้องมองหาตู้ไว้เรื่อยๆอ่ะตู้นี้นะครับ แล้วก็พยายามเดินไปอ่ะน้องจะอยู่ฝั่งนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะมีตู้อีกแล้ว นะแล้วก็เดินพยายามแซะๆไปที่ตู้เรื่อยๆตอนเนี้ยเสียงผีมันอยู่ประมาณนี้ ส่วนน้องอ่ะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกเทคนิคนึงก็คือให้เราลองหันซ้ายหันขวาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราหันข้างๆเนี่ย สัญลักษณ์ของน้องเนี่ยมันจะโผล่มาก่อนทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าใกล้น้องมากๆเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ของน้องโผล่ออกมานะครับแต่ถ้าสมมติยังไม่ถึงระยะเนี่ยสัญลักษณ์จะไม่โผล่นะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าให้เราลองหันซ้ายหันขวาไปก่อนนะครับบางทีเนี่ยมันจะออกข้างๆมากกว่าออกด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวดูนะตรงนี้ยังไม่ออกใช่ไหมอ่ะเห็นไหมมันจะออกมุมซ้าย แต่ว่ามันไม่ออกตรงกลางเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็ลองหันซ้ายหันขวาดูก่อนอ่ะแสดงว่ามันอยู่ตรงนี้แหละปุ๊บเราก็พยายามเดินไปตรงนี้นะครับ แค่นี้เอง แล้วก็สำหรับที่แอบเนี่ยอันนี้ก็ ยังไม่มั่นใจเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันว่ามีตรงไหนบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปหาน้องก่อนเลยแล้วกันนะ Chihiro พี่มาแล้วน้องมานี่มาหลอกพี่ซะดีๆ โดนไปอีกแล้วนะครับอย่าลืมเก็บเหรียญด้วยนะเก็บเหรียญได้นะครับ แล้วก็ เจ้าตัว อุรายามิเนี่ยก็พยายามตามหาเราเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวเราพยายามลงไปข้างล่าง จึ๊บ ตอนนี้สิ่งที่เราควรที่จะคิดไว้นะครับคือบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าสมมติมันไม่มีที่แอบนะเราจะต้องวิ่งไปที่ตู้ให้ไวที่สุด ซึ่ง ถ้าเสียงของผีมันอยู่ใกล้ขนาดเนี้ย ให้เราวิ่งกลับขึ้นไปก่อน ตอนนี้กลับขึ้นไปแล้ว เหมือนผีพยายามตามหาเราอยู่เลยเนี่ย เสียวๆอยู่นะ เขาเดินออกไปแล้วนะครับ โอเค อาจจะไม่ขึ้นมานะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยลากผีขึ้นมาเลย โอเคตอนนี้เรายังได้ยินเสียงของ อุรายามิอยู่นะครับน่าจะเฝ้าอยู่ข้างหน้าแต่ว่าเราน่าจะวิ่งไปทัน จุดปลอดภัยก็คือนี่ตู้นี้นะครับมันจะอยู่หน้าบ้านใช่ไหมแต่ตอนนี้ผีมันไปแล้วแล้วก็เจ้า ตัวน้องเนี่ยเสียงจะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ให้เรากะเอาเลยละกันนะ โอเคเราก็พยายามเดินไปนะครับอย่าลืมมองหาตู้ด้วยอันนี้น่าจะเป็นตู้ นี่ ซึบ นี่แสดงว่าอยู่ตรงนี้เห็นไหมสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับมันอยู่ตรงนี้แสดงว่าเราจะต้องอ้อมไปยังไง อ้อมไปค่อนข้างไกลเลยนะแม่แล้ว แม่มันก็เฝ้าอยู่ด้วย ไม่เป็นไรอ้อมไปก็ได้นะครับค่อยๆไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงผีอยู่ข้างหน้าแล้ว เรามองหาตู้ไว้แล้วยังไงล่ะเราเลยปลอดภัยเฮ้ยเข้าไปก่อนเกือบแล้วไหมล่ะ เผลอหลุดออกมาจากตู้เลยครับ เกือบตุยแล้ว ตอนนี้ก็รอไปก่อนให้เขาออกไปก่อน โอเค ผมคิดว่าเราอ้อมไปฝั่งนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะโอเคให้ดูสัญลักษณ์ไว้นะ โอเคครับเราก็พยายาม ให้สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วเราก็พยายามเอียงหน้าให้มันเห็นชัดๆนะครับว่าอยู่ตรงไหนอันนี้ก็ได้ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ โอเคมันผีจะมาอีกแล้วไม่เป็นไรฟึบเราเข้ามาแอบเหมือนเดิมนะครับใจเย็นๆวิธีการผ่าน The Mimic แบบ Nightmare เนี่ย คือสิ่งสำคัญคือเราจะต้องใจเย็นๆนะครับโอเคลองออกมาก่อนถ้าสมมติว่าออกมาปุ๊บมีสัญลักษณ์ stay away ขึ้นอีกแล้วเนี่ยก็คือเขาเห็นเราเราก็เข้าไปแอบใหม่เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเราก็เดินตามสัญลักษณ์ไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคอยู่ในถ้ำหน้าถ้ำมีตู้ด้วยสบายเลยอย่างนี้ ซึบ โอเคต่อไปเราก็เดินตามเสียงไปนะครับสำหรับใครที่ใส่หูฟังนะครับให้เสียงซ้ายกับขวาออกเท่ากัน แรกๆอาจจะยังไม่ชินโอเคเราก็ลองหันซ้ายหันขวาไปเรื่อยๆนะครับนี่เราเห็นอีกแล้ว แต่เหมือนว่าผีจะอยู่ข้างหน้าเราเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องวิ่งกลับก่อน มาจริงด้วย เราเตรียมตู้ไว้แล้วเรามองหาตู้ไว้ตลอดนะครับ มีตู้ไว้อุ่นใจที่สุดเพราะฉะนั้นอย่าเดินห่างตู้อยู่ใกล้ๆตู้เอาไว้พอเสียงไปห่างๆแล้วเราก็ลองดูสิโอเคเฮ้ยกลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว แม่ไม่ให้ไปไหนก็เลยปั่นไอ้นี่เล่นก็ได้นะครับปั่นตะเกียงเล่นมองไม่เห็นเลย <laughs> มองไม่เห็นตะเกียงลองเทสดู โดยการกดออกมาก่อนถ้าเขายังมองเราอยู่เราก็กลับเข้าไปใหม่นะครับแต่ถ้าเสียงหัวใจเราเต้นเนี่ยอย่าเพิ่งออกนะแสดงว่าอยู่ใกล้มากนะครับเราเข้าตู้ไม่ทัน ตอนนี้แบบตึกๆเลยเสียงหัวใจตึกๆเลย ตอนนี้ถ้าหัวใจไม่เต้นแล้วก็ลองออกมาก่อน มาอีกแล้วแสดงว่าอาจจะเป็น ช่วงที่เขาบักเขาแคมป์นะครับมันก็จะอยู่แถวๆเนี้ยให้เราถ้าสมมติเจอแบบนี้นะครับให้เราพยายามแบบวิ่งออกไปเลยถ้าสมมติว่ามันจะไล่ก็ไล่ไปนะครับอาจจะทำอะไรยากนิดหน่อยหรือว่าอาจจะรอไปก็ได้รอให้เขาออกไปไกลๆก็ได้นะครับบางทีมันจะวาร์ปได้ด้วยนะผีตัวเนี้ยเคยเห็นอยู่ ตอนนี้เสียงผีเนี่ยอยู่ประมาณนี้ น่าจะโผล่แล้วเดี๋ยวน่าจะโผล่อีกแล้วโผล่มาอีกแล้ว หัดใช้หูฟังเลยครับให้มันชินเราจะได้รู้ว่าเอ้ย แยกทิศทางเสียงออกเลยครับใครที่เล่นพวกเกมยิงปืนอะไร PUBG อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะพอรู้อยู่นะครับแต่ใครที่ไม่ได้เล่นเนี่ยก็จะมึนๆนิดนึงเอ้ยมันจะแยกเสียงยังไงวะอะไรพวก Free Fire อย่างงี้ก็ใช้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวจะวิ่งไปแล้วตอนนี้ มันมาไม่มาไม่รู้แล้ว เราขี้เกียจรอแล้ว ตอนนี้เราอยู่ใกล้น้องนะครับเรามองหาตู้นะอย่าลืมมองหาตู้นะครับโอเคนี่ตู้อยู่ตรงนี้ โอเคประตูเปิดเราด้วย เสียงของประตูมิติก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะต้องฟังดีๆเปิดยังวะ เปิดแล้วตอนนี้ประตูมิติน่าจะอยู่โซนนี้นะครับ เราก็ไปเหมือนเดิม พยายามมองหาตู้อันเนี้ยมันหาตู้ยากมากโอเคเห็นแล้วแต่ว่าถ้าไม่ทันเราก็ต้องรีบๆหันหลังกลับนะ ตอนนี้คิดว่าทันนะครับ ก็ลองคำนวณความเร็วของเราเอาละกัน อย่างเงี้ยตู้มันใกล้ๆไม่ใช่ตู้ประตูวาร์ปมันใกล้ๆนะครับเราก็วิ่งไปเลยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนี่เข้าไปแล้ว และแล้วก็ผ่านนะครับ ครึ่งแรกมาได้แล้วนะครับครึ่งหลังเนี่ยมันจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องใช้ประสาทหูเช่นเดียวกันนะครับด่านนี้เนี่ย ทั้งสองด่านเลยนะทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยใช้ประสาทหูดีที่สุดเพราะว่าอะไรนะครับสำหรับครึ่งหลังเนี่ยมันจะมีเสียงกระดิ่งอยู่กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด่านนี้มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับจะน่ากลัวตอนที่เราเนี่ยหยิบกระดาษเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการหยิบกระดาษนะครับยังไงให้ปลอดภัยเอาละคือตอนเนี้ย ผมยังจำแมปไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นเราก็พยายามเดินไปเรื่อยๆแบบปกตินี่แหละนะครับไม่ต้องกลัวอะไรมากถ้าสมมติว่าผี มันมีแบบสัญลักษณ์แบบเอ้ยเราจะต้องหันหน้าหนีนะครับเราก็แค่ก้มๆแล้วก็มองซ้ายมองขวานะครับพยายามหันหน้าหนีไม่ให้สัญลักษณ์มันขึ้นนะครับแค่นั้นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับถ้าสมมุติว่าเราได้ยินเสียงกระดิ่งเมื่อไหร่แสดงว่าเราอยู่ใกล้กับกระดาษแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ยินโอเคเราก็เดินไปเรื่อยๆก่อนไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับเดินไปเรื่อยๆไม่มีผีมาไล่เราอย่างแน่นอนนะครับด่านนี้มันไม่ยากมากอ่ะตอนนี้ได้ยินเสียงแล้ว ตอนนี้หูของผมเนี่ยบอกว่ามันอยู่แถวๆนี้ เราจะพยายามเดินมาเรื่อยๆ นี่เสียงกระดิ่งมันจะขึ้นใส่กระดาษตรงนี้นะครับโอเค วิธีการหยิบนะครับถ้าสมมติว่าเราเดินมาเนี่ยเราเห็นแล้วมันอยู่ตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งหยิบใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับให้เรา หันหน้าไปตรงๆก่อนแบบนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วผีอยู่ข้างหลัง ตอนนี้เราไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราเก็บปุ๊บ ตัวเราเนี่ยจะหันกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเสี่ยงต่อการโดนผีจับได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งหยิบนะครับเฮ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วเกือบแล้ว เราขอเดินหนีก่อนเดี๋ยวจะสอนต่อเลยจะสอนต่อใจเย็นเอ้ยเหมือนจะได้ยินเสียงกระดิ่งนะครับ โซนนี้ เห็นไหมว่าถ้าสมมติว่าเราหยิบจากด้านหลังเนี่ยตัวเราจะหันมาทางนี้โดยอัตโนมัตินะครับให้เราเนี่ยพยายามเคลียร์ก่อนเคลียร์โดยการมองไปทางนี้เลยจบๆเลย โอเคถ้าตรงนี้ปลอดภัยกดหยิบเลย แค่นั้นเองเห็นไหมครับ อย่าพยายามหยิบจากด้านข้างมันเสี่ยงโอเคเราไปต่อเลยนะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆเอ้ยเหมือนจะได้ยินเสียงแล้ว ตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับเทคนิคก็คือมองก่อน อย่าพยายามยืนข้างๆแบบนี้ มันไม่ได้หยิบเลยไงมันจะฟึบแล้วก็หยิบก่อนถ้าสมมติว่าผีอยู่หลังต้นไม้เนี่ยซวยเลยตอนนี้เรามองไปที่หลังต้นไม้เลยถ้าปลอดภัยหยิบ โอเค 3/6 แล้วนะครับอีกแค่3ใบ แล้วก็อันนี้เราเดินไปเรื่อยๆนะครับเทคนิคก็น่าจะหมดแค่นี้แหละนะครับในส่วนของการหยิบนะครับก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันสิ่งสำคัญสำหรับแมปนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็คือใช้หูแล้วก็ ความใจเย็นในการหยิบนะครับเราไม่ต้องรีบขนาดนั้น เพราะว่ามันเสี่ยงเลยครับถ้าสมมติเราหันไปปุ๊บเราเจอผีก็คือจบเลยนะครับเล่นมาตั้งนานแล้วด้วยอย่าตายกับอะไรง่ายๆตอนนี้ก็เดินแบบมึนๆครับไม่ค่อยรู้อะไรหรอก ยังจำแมปไม่ค่อยได้นะครับ แต่สิ่งที่เราจำได้อย่างเดียวก็คือ ฟัง ตรงเอ้ยโอ้โห เสียวๆเลยอุ๊ยโอ้โห เมื่อกี้หันเล่นเมื่อกี้หันเล่นโอเคแล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับอีก3อันแล้วก็พยายามเดินไปเรื่อยๆไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ เราก็พยายามเดินกลางๆ map ก็ได้ไม่ต้องเดินชิดขอบมากนะครับ เพราะว่าถ้าเดินกลาง map มันก็จะยินทั้งซ้ายทั้งขวา ตอนนี้ได้ยินแล้วนะครับถ้าเดินชิดขอบมันจะได้ยินฝั่งเดียวก็คือฝั่งที่ไม่ได้อยู่กับขอบ โอเคน่าจะเป็นแผ่นนี้นะครับเหมือนเดิมมองมาทางนี้ ชัวร์แล้วก็ค่อยหยิบ เรียบร้อยเหลืออีก2ใบด่านนี้เนี่ยมันจะยากมากเลยถ้าสมมติว่าเราได้ยินอีกแล้วได้ยินเสียงอีกแล้วโอ้ยมีเหรียญด้วย สวยมากเลยนี่ 2,400 แล้วใกล้จะได้ อีก2อันแล้วนะครับ ใกล้จะได้ตะเกียงอีก2อันแล้วนะครับตอนนี้ก็เก็บตังค์ซื้อตะเกียงอีก2อันเหมือนกันเพิ่งซื้อมาอันเดียวเลยเพิ่งซื้อตะเกียงน้องวานมานี่น่ารักไหม โอเคเหมือนเดิมนะครับอันนี้เรา ไม่ต้องมองไปทางซ้ายทางขวาแล้วนะครับเราก็หยิบเลย อันสุดท้ายโชคดีหน่อย อุ้ยผีเกิดข้างหลังเราเลยเห็นไหม แต่ถ้ามันเกิดข้างหลังเราเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรไง แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันเกิดตอนที่เราหยิบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยังพอหยิบทัน โอเคอันสุดท้ายนะครับมันจะบอกเลยว่าอยู่ตรงไหนนะครับเราวิ่งไป แล้วนะครับอันสุดท้ายก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับไม่เสี่ยงไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับอย่างเงี้ยอันตรายอยู่ไม่เป็นไรหยิบได้พอมันไม่ได้อยู่ด้านหลังนะครับเรียบร้อยหยิบแล้วครบผ่านแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ มองว่าสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับการผ่านด่านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทิศทางต่างๆนะครับแล้วก็เทคนิคในการหยิบกระดาษนะครับเดี๋ยวเราสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับด่านซ่อนหากับหากระดาษนะครับของ Chihiro Amano แล้วก็คุรายามินะครับสำหรับ part แรกเราจะต้องตามหาน้องใช่ไหมครับซึ่งเราจะต้องแยกให้ได้ก่อนนะครับอันดับแรกคือเราจะต้องแยกให้ได้ก่อนว่าอันไหนเสียงแม่อันไหนเสียงลูกนะครับแล้วเราก็พยายามตามหาเสียงลูกนะครับอย่าไปหาแม่ซึ่งเราก็บอกไปแล้วเนาะว่าเสียงแม่เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับเสียงของนาฬิกาเดินนะครับส่วนเสียงลูกเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเป็นเสียงของเด็กหัวเราะต่อไปก็คือไปหาหูฟังมาใส่นะครับซึ่งเราจะแยกทิศทางได้อย่างดีเลยทีเดียวนะถ้าสมมติว่าไม่ใส่หูฟังเนี่ยทุกอย่างคือจบเลยนะมันจะยากมากเลยเพราะว่าเราไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเสียงอยู่ฝั่งไหนนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าใส่หูฟังแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยชินก็ให้รู้เอาไว้ว่าถ้าสมมุติว่าเสียงอยู่ซ้ายมากกว่าแสดงว่าเราจะต้องหันซ้ายเพิ่มเพื่อที่จะให้เสียงเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างหูซ้ายกับหูขวาแล้วก็ข้อที่3นะครับอย่าลืมมองหา ที่หลบเอาไว้ก่อนนะครับอันนี้จริงๆควรจะเป็นข้อ1ด้วยซ้ำนะครับที่หลบสำคัญที่สุดเลยถ้าสมมติว่ามีที่หลบนะครับยังไงก็รอดนะครับจำที่หลบเอาไว้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ข้อที่4ก็คือลองหันซ้ายหันขวาดูก่อนนะครับเพราะว่าเราจะเห็นสัญลักษณ์ของน้องเนี่ยจากด้านข้างก่อนนอกจากว่าเราจะอยู่ใกล้จริงๆเนี่ยเราถึงจะเห็นสัญลักษณ์ของน้องอยู่ตรงกลางนะครับโอเคนี่คือ part แรกในส่วน part ที่2นะครับให้เราฟังเสียงเหมือนกันนะครับสิ่งสำคัญก็คือการฟังเสียงนะครับเราจะไม่โดนไล่อะไรเนาะแต่ว่าพยายามหันหน้าหนีให้ทันนะครับหันหน้าหนีผีให้ทันถ้าสมมติว่าหน้ามันมีอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งมีอะไรมาบดบังหน้าเรามีข้อความขึ้นตรงหน้าเนี่ยหันไปทางไหนสักทางหนึ่งนะครับให้มันหายไปจบและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีการหยิบกระดาษนะครับให้เราหันหน้าตรงๆเข้ากระดาษก่อนแล้วเราค่อยหยิบนะครับเพื่อความปลอดภัยไม่งั้นเนี่ยผีอาจจะอยู่ด้านหลังต้นไม้นะครับแล้วถ้าสมมติว่าเรามองไปทางด้านหลังต้นไม้ตอนที่เราหยิบกระดาษเนี่ยเราก็จะตุยในที่สุดนะครับและ Nightmare ก็ไม่สามารถเกิดใหม่ได้นะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับเทคนิคในการผ่านด่าน Chihiro Amano นะครับแล้วก็คุรายามินะครับมีคำถามอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์สอบถามมาที่ใต้คลิปนะครับหรือว่าใครมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถแชร์กันได้ที่ใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆจะได้ผ่านกันได้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเทคนิคการผ่านน้อง Chihiro Amano และแม่ของเขาคุรายามิในโหมด Nightmare ใน The Mimic Jealousy Chapter ที่ 2 และผม BosChoo ต้องขอตัวลากันไปเท่านี้นะครับชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันบ๊ายบายครับ